อุ้ย ได้นี่พร้อมพี่น้อง นี่
ใส่บ่ได้จังได๋ครับ
ครับสาธุพี่น้องสาธุครับผม
แม่นครับ
27ครับมาอีกครับ27สาธุครับผม นี่พี่น้อง
มาหลามาของดี
สาธุครับผมตอนนี้ลูกหลานเขาก็มาเอาของดีอยู่พี่น้อง มาเอาของดีนะครับผมนี่ นะครับผมเดี๋ยวจะไปร่ำถวายกันพี่น้องครับผม มาเอาของดีก่อนพี่น้อง
มาถ่ายรูปสักกันจะไปล่ำปะนะเพราะว่า
มาถลุปสะกอนครับพี่น้อง ลูกหลานครับผม <laughs> พ่อนกบ่ได้มาติครับพ่อนกกำลังแต่งหน้าเด้อครับเด้อ
ปฐมมาหลายครับบ่ครับ ครับ
นี่พี่น้อง กราบนมัสการนะครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะเป็นการร่ำถวายครับพี่น้อง สาธุครับผมสาธุเด้อพี่น้องเด้อ สาธุนะครับผม เสียงโหเฮงปังๆขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ครับ เอาของดีพี่น้องบาวเบิร์ดล่ำถึงเช้าหรือเปล่าคะเช้าครับผมล่ำหอดเสาเด้อสาธุเฮงปังๆขอบพระคุณนะครับผมอ้ายไม่มาเลยลูกอีหลาน้อยบ่ได้ออกมาล่ำถวายน้ำกันครับพี่น้องอีหลาน้อยกำลังแต่งโตวพี่น้องอยู่หลังหานนะครับผม กำลังเตรียมตัวนะครับผมมีแต่ฟอนเสิร์ฟแล้วก็ทีมศิลปินพระเอกนางเอกบางส่วนนะครับผมที่มาล่ำถวายในมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน้อยนะครับผมพี่น้องจะได้รับชมบรรยากาศการล่ำถวายฟอนได้หลายคนพี่น้องสาธุเอาบุญเอาพ่อน้ำกันนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับผม เสียงหูปังๆขอบพระคุณนะครับผมฟอนเสิร์ฟได้หลายพี่น้อง นางเอกก็มาพี่น้องนี่นางเอกเฮาพี่น้อง นางเอกเฮาพี่น้อง
แม่กระแดง แม่กระแดงคือกัน
<laughs> แต่งคือกันโอเคเขาก็ตีมเลย ตีมฟอนเสิร์ฟพอดีพี่น้องหมอแค้นกลับมาแล้วพี่น้อง เอาฝากน้องไอด้วยจ้าครับผม พระเอกฟองเขาได้ของดีพี่น้อง เดี๋ยวกำไรพร้อม
กับพระเจ้า
พระเจ้าองค์ตื้อนะครับผมนี่ FC แม่จากฝั่งลาวปากเซครับผมสวัสดีสบายดีพี่น้องฝั่งลาวครับ
ติดฟังนี่บ่นี่
น่าจะติดหรือเปล่า
ติดเทวราชเทวราชบ่นี่
ติดบ่เพราะอยู่หน้าตาล
หน้าตา
แม่น ใกล้ๆน่าจะติดกันมั้ง ของดีพี่น้องพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับผม ตอนนี้แม่ๆเฮามาถาเบิงล่ำถวายอยู่ข้างนอกพี่น้องเต็มแล้วครับผมพุ่นนะ ขอให้เสียงวิหกปังๆเด้อจ้าขอบพระคุณนะครับผมเสียงหกปังๆขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณเด้อ นี่สวยมากอันนี้พี่น้ำหนึ่งนะครับผมนี่ สวยมากพี่น้อง อันนี้น้องๆฟอนเสิร์ฟเรานะครับผม พระเอกทอฟฟี่นะพี่น้องพระเอกทอฟฟี่ก็มาครับผมนี่ เสียงหกปังปังจ้าขอบพระคุณครับผมขอให้รวยๆปังๆทั้งวงขอบพระคุณครับผมเพื่อนว่าขอให้รวยๆปังๆทั้งวงเลย ครับ ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อวัดปากแซงนะครับผมวัดพระโตนะครับผมวัดพระโต บ้านปากแซงครับพี่น้องหรือว่าวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับผมบ้านปากแซงตำบลพระล้านอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมคืนนี้ทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงหงลูกพงศกรนะครับผมจะได้มอบข้อมูลความซื่นความสนุกสนานนะครับผมความบันเทิงบนเวทีไฟแสงสีรูปแบบงานโชว์อลังการพี่น้องบอกเลยว่าในค่ำคืนนี้นะครับผมพี่น้องพาบ่ได้เด้อพลาดไม่ได้เลยนะครับผมพี่น้องอุบลราชธานีบัตรหน้างานเพียง140 บาทนะครับผมบัตรหน้างาน140 บาทอยู่ร่วมกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายพี่น้องเตยล่าแจ้งจางปางบุญพี่น้องจะได้สิจากกันนะครับผม สาธุสาธุขอบพระคุณนะครับผม จะได้ถ่ายรูปก่อนพี่น้องนะครับผมจะได้ถ่ายรูปแล้วก็จะได้ไปรำนะครับผม
69 ประมาณ
ขอให้เสียงหัวปังๆสวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีครับผมพระเอกหล่อทั้งวงขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผม ตุลา คน นี่นะพี่น้อง เดี๋ยวจะนอนจะได้รำถวายนะครับผมเดี๋ยวพ่อพี่น้องเบิ้งบรรยากาศการรำถวายเด้อพี่น้อง สาธุด้วยกันนะครับผม สาธุน้ำกันพี่น้องครับผมสาธุเอาบุญเอาพ่อน้ำกันเด้อ นี่พี่น้อง
อุ้ยจะมาถ่ายไกลอะไรผมคนอยู่
ฮะ เปิดคนอยู่พะนะ หมอแคนพี่น้อง ยังเกาะ คืออย่างยังมีถอด เสียงหกปังปังใส่แล้วใส่เลยรุ่นนี้ ใส่แล้วใส่เลย เพลงทอฟฟี่ครับผมขอให้เสียงหัวปังๆทุกคนจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผม เดี๋ยวจักหน่อยนะครับผมจะได้ถ่ายรูปแล้วก็จะได้เริ่มรำถวายพี่น้องการแสดงบนเวทีใหญ่นะครับผม3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมขึ้นนี่การแสดงเต็มรูปแบบพี่น้องวัดปากแซงนะครับผมหรือว่าวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับผมวัดพระโตวัดปากแซงตำบลพระลานอำเภอนาตาลครับจังหวัดอุบลราชธานีคารวานความมวลความซืนครับขอบขั้วใหญ่นะครับผมลูกหลานหมอลำเสียงมนุษย์พศกรครับเปิดฤดูกาลออกเดินทางนะครับผมหมอบควันมวลความเสื่อพี่น้องทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับผมคืนนี้นะครับผมมาหอดจอดถึงแล้วนาตาลอุบลราชธานีวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับผมบัตรหน้างาน140 บาทนะครับผมเป็นวัดประจำปีนะครับผมเป็นงานประจำปีพี่น้อง9 วัน 9 คืนนะครับผมคืนนี้นะครับผม คืนที่นะจากคืนที่3นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะครับผม จะเป็นการถ่ายรูปก่อนพี่น้อง จะเป็นการถ่ายรูปด้วยนะครับผม ปีหน้าเขาจะได้มาอีกเด้อพี่น้องครับผมจ้างต่อแล้วพี่น้อง เจ้าภาพจ้างต่อแล้วนะครับผมหมอลำเสียงของนพศกรปีหน้าพ่อกัน27 มกราคมครับ เป็นว่าพี่น้อง27 กุมภาพันธ์หรือมกราพี่น้อง27 มกราคมครับ27 มกรานะครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับผม เนี่ย ครับพี่น้องนี่
เอาไป เสร็จแล้วทุกคนครับเตรียมตัว
เสร็จแล้วนะครับผมเตรียมนำถวายนะครับ
เราตรงนั้นเลยครับตรงนี้จะได้ยินเสียงด้วย
ครับผม วันนี้มีกลุ่มปิดไหมครับไม่มีครับผมกลุ่มปิดมีวันที่8ที่9เด้อ กลุ่มปิดมีวันที่8ที่9นะครับผมพี่น้อง กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมมื้อนี้บ้าเบิร์ดปักหมุดให้พี่น้องได้ซื้อบัตรจองตั๋วกันแล้วเด้อครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบัตร158 บาทนะครับผม รับชมได้2วันนะครับผมบัตร180บัตร158 บาทพี่น้อง รับชมไลฟ์วันที่8ที่9นะครับผม จะเป็นการรำถวายแล้วนะครับผมพี่น้อง
ครับสวัสดีพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจเข้ามารับเสียงของ สกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับเมื่อนี้ถือว่าเป็นบุญบารมีของลูกหลานหมอลำเสียงวิหกได้มีโอกาสมาร่ำที่วัดปากแซง
27 มกราปีหน้าเจอกันอีกทีนะครับผมตอนนี้จะเป็นการล่ำถวายครับพี่น้อง
บารมีของ
เป็นการล่ำถวายนะครับผม
พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับที่ให้โอกาสกับลูกกับหลานได้มาเพิ่มบุญบารมี อาจจะเป็นปีที่สองที่สามเข้าไปแล้วนะครับดีใจที่เพิ่นเห็นเพิ่นฮักเพิ่นเมตตานะครับจ้างต่อปีหน้าพ่อกันอีกได้พี่น้องเด้อจะเมาเพื่อลูกเราจะนำผลงานใหม่มาฝากนะครับมื้อนี้
รับไม่ได้มันไม่มีสัญญาณ รอ เห็นเฮียโทรมาอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เลยมันไม่มีสัญญาณเลย นี่พี่น้อง
รำถวายเสียงและถวายมือนะครับเป็นช่วงแรกนี่จะเป็นการรำถวายเสียงระหว่างหลวงพ่อมุจลินกับนางเอกสาวลำจากภาษาเพชรล้ำนะครับเอาอาจารย์หมอแคนนะครับ
ครับผม วันนี้แม่พัดนะครับผมแล้วก็พี่อ้อยบุชรินนะครับผมนำทีมลูกหลานมาพี่น้องครับผมจะเป็นการรำถวายเสียงนะครับผมนี่
ว่าใช้ น้องนั้นส่งยังหลังขอพลังของสวรรค์ให้ซอยเสียลงธรรม ออกหลังยังส่วนไทยพระตัวน้ำซอย สวัสดีพ่อแม่คนนี้ผู้มาย่อมทางเสีย